คลี่ปมสังหาร ฆ่าเปลือยสาวโรงงาน วันนี้เราจะมาไล่ Time line กันนะครับ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร และคดีคืบหน้าไปถึงไหน มารับชมมารับฟังกันได้แล้วครับ เราจะมาไล่เรียง Time line กันเลยนะครับ วันที่ 27 กรกฎาคม ร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์อุดมรักษ์รองสารวัตรสอบสวนพปอ.บางปะหัน รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาวถูกฆ่าตายในคลองบางพระครู หมู่ที่ 3 ตำบลตาลเอน จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชา พร้อมนำกำลังฝ่ายสืบสวน พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลบางปะหัน เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และอาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ไปตรวจสอบ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศพนางสาววราพรอิ่มอาหาร อายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 6/3 หมู่ที่ 4 ตำบลทางกลาง อำเภอบางปะหัน เป็นพนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนคร อำเภอนครหลวง สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมอยู่ในคลอง หน่วยกู้ภัยนำศพขึ้นมาให้แพทย์ชันสูตร สภาพศพเปลือยเปล่า มีกางเกงขายาวสีขาวรัดคอแน่น มีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่บริเวณเหนือคิ้วขวาจนกะโหลกร้าว หัวเข่าและข้อมือมีรอยถลอกฟกช้ำ ลักษณะคล้ายรถจักรยานยนต์คว่ำ เท้าซ้ายสวมใส่ถุงเท้าข้างเดียว บริเวณริมคลอง พบกองวัสดุคล้ายเสื้อผ้าถูกจุดไฟเผา มีรองเท้าสีขาวของผู้ตายตกอยู่หนึ่งข้าง ตลับแป้งและจี้ทองคำรูปหัวใจ เจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐาน นำศพส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ให้แพทย์ชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง จากการสอบถามนายพิษณุอิ่มอาหาร สามีของผู้ตายเผยว่า ภรรยาจะขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปทำงานทุกวัน และจะกลับถึงบ้านเมื่อเวลา 20:40 น.แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อเวลาผ่านไป 3 ทุ่มแล้ว ภรรยาก็ยังไม่กลับบ้าน จึงเห็นว่าผิดปกติ ก็เลยโทรหา แต่ว่าโทรติดต่อไม่ได้ จึงเกิดความเป็นห่วงชวนน้องชายออกไปตามหาที่โรงงานแต่ไม่พบ จึงไปแจ้งความที่สภ.บางปะหัน และประสานเจ้าหน้าที่พุทธไทยสวรรค์ช่วยกันออกตามหา เช็คไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็ว่าไม่พบ และไม่มีว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น กระทั่งเมื่อเวลา 5 ทุ่ม มีคนไปพบรถจักรยานยนต์ของภรรยา นอนคว่ำอยู่ปากทางถนนวัดตาลเอน ห่างจากจุดพบศพประมาณ 1 กิโลเมตร จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ และนำรถไปเก็บไว้ที่โรงพัก พร้อมออกตามหาภรรยาอีกทั้งคืนก็ไม่พบ จนรุ่งเช้า มีญาติเข้าไปพบเป็นศพลอยอืดอยู่ในคลองดังกล่าว ทางด้านพันตำรวจเอกพนศึกษา ชาเรนู ผู้กำกับการสภ.บางปะหัน กล่าวว่า จากการตรวจสอบสภาพแวดล้อมของผู้ตาย น่าจะถูกสังหารจากบริเวณใกล้เคียงจุดที่พบศพ คาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า2คน และน่าจะเป็นคนใกล้ชิด หรือรู้จักกับผู้ตาย และดักทำร้ายขณะขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน ใช้ของแข็งทุบกะโหลกจนศีรษะร้าว และจัดฉากอำพรางคดี ถอดเสื้อผ้า เอากางเกงมารัดคอ ซ้ำยังโยนศพทิ้งคลอง จากนั้นได้ใช้น้ำมันเครื่องสูบน้ำที่อยู่บริเวณนั้น จุดไฟเผาเสื้อผ้าและทรัพย์สินของผู้ตายเพื่อทำลายหลักฐาน ก่อนนำรถจักรยานยนต์ไปทิ้งห่างจากจุดที่พบศพ1 กิโลเมตร สอบถามญาติทราบว่าทรัพย์สินที่เสียหายมีโทรศัพท์มือถือ iPhone และสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท เบื้องต้นตั้งปมฆ่าชิงทรัพย์ แต่ยังไม่ตัดทิ้งเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวหรือประเด็นอื่นๆ ต้องสอบถามปากคำญาติและสามีอย่างใกล้ชิด เพื่อสอบถามหาเบาะแสเพื่อเร่งคลี่คลายคดีต่อไป วันที่ 28 กรกฎาคม ที่ห้องประชุมสภ.บางปะหัน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดี แจ้งว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนสภ.บางปะหัน ได้สอบสวนพยานบุคคลทั้งหมด 8 ปาก เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลานั้นได้พอสมควร ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผย ซึ่งต้องขอเวลาทำงานขอให้รอฟังผลทางคดี เพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุได้ส่งไปตรวจวิเคราะห์ ซึ่งผลการตรวจวิเคราะห์จะชี้ชัดได้ อย่างน้อยก็ต้อง2 วัน ในส่วนประเด็นการสังหารครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นไว้2ประเด็นคือฆ่าชิงทรัพย์และเรื่องส่วนตัว ส่วนเรื่องการปล่อยเงินกู้ เป็นเพียงการกู้ยืมกันเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่น่าจะเกิดเหตุจูงใจก่อเหตุครั้งนี้ได้ ส่วนประเด็นเรื่องกระบะที่มีชาวบ้านพบเห็น รถยนต์กระบะ ทางเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นรถผู้ต้องสงสัยหรือไม่ จากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่ชาวบ้านมาหาปลา และมีชาวบ้านมาทำนา ก็จะอาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นรถของกลุ่มคนเหล่านั้น แต่ก็ไม่ได้ตัดทิ้ง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ก็ได้ออกสืบสวนหาข้อมูล ซึ่งคาดว่า 1-2 วันนี้ ประเด็นการสังหารทุกประเด็นจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางปะหันแจ้งว่า จากการตรวจโควิดของศพนางสาววราพรอิ่มอาหาร พบว่ามีผลเป็นบวก ซึ่งคาดว่าทางคนร้ายก็น่าจะติดโควิด -19 จากนางสาววราพรด้วยเช่นกัน ส่วนศพของนางสาววราพรญาติทำการฌาปนกิจซึ่งวันนั้นเลย และในวันที่ 2 สิงหาคม ตำรวจชุดคลี่คลายคดีได้กล่าวว่าตำรวจเชื่อว่ามีคนร้ายมากกว่า1คน และได้พบหวีในที่เกิดเหตุ ล่าสุดได้สอบปากคำมากกว่า 20 ปาก และคดีมีความคืบหน้าไปกว่า 70% แล้ว และใกล้จะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้ ตำรวจพุ่งเข้าสแกนในพื้นที่ว่าคนร้ายหวังจะชิงทรัพย์ผู้ตายหรือไม่ โดยสอบปากคำสามีว่าหวีใช่ของผู้ตายหรือไม่ และไปเจอยางรัดผมของผู้ตายตำรวจคลี่คลายคดีได้ใช้เทคโนโลยีหาตัวคนร้ายในคดีนี้ว่ามีใครได้ใช้สัญญาณมือถือในพื้นที่นี้หรือไม่และได้ใช้เทคโนโลยีไฮเทคทางอากาศหาตัวคนร้ายและล่าสุดตำรวจได้สอบปากคำคนในบ้านหลังใกล้จุดเกิดเหตุว่ามีใครมีความเกี่ยวข้องในคดีหรือไม่ ตำรวจได้ตั้งประเด็นต่อมาไว้3ประเด็นคือ 1. ฆ่าชิงทรัพย์ 2. เจตนาประทุษร้าย 3. ชู้สาว และล่าสุดตำรวจได้รู้ตัวคนร้ายในคดีนี้แล้วและเตรียมออกหมายจับในเวลาอันใกล้นี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ